อีดอกหนึ่งครับ โอ้ย เกือบเหยียบ อ่ายายหนูเก็บ
อ่า การเก็บ เหยียบมุนหมดแล้วบ่จ๊ะ
อ่ายายหนูเก็บแล้วนะครับ มาก็สองเถา
มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ ค่ำกลางคืนก็บ่พากันอยู่ สองเฒ่า
ผัวไทยเมียเก็บนะครับ นี่นะครับความสามัคคีกันมานำกันเถียงเดียวกันนะครับ หลงทางนะครับนี่มันเป็นกลางคืนเนาะ กสิมาเบิ่งเห็ดนู่นนี่แหละครับ ว่ามันเคยออกเนาะ ก็ตัดสินใจลงไปให้มันถูกต้องนะครับ
บ่แม่นมาเบิ่งหม่องนี้เนาะแต่ว่าแหงมาพ้อ
มาตั้งมาเบิ่งนี่นำตีเพราะว่าได้เฮาเคยได้อยู่นี่
จำปา
อืมก็เฮ็ดทานใหญ่อยู่นี่เคลียร์มา
เออก็ฮู้อยู่ ก็จักปลาอีกปลาสองอยู่ไสบ่หาก็บ่
พูนอยู่ฝั่งนั่งนั่น นี่นี่นี่เท้า
หาก็บ่เจอ มันก็เด้อการมีจู
โอ้ยงามมามาโซ่เบิ่งแหน่มาโซ่
สวยงาม
เดี๋ยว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 ว่าท่านเห็นอ่าเอาทางเนี้ยสั้นขึ้น โอเคครับ เจอกันสดนะ